ช่ครับวันปีใหม่เลยครับผมก็เนื่องด้วยว่าล่าสุดที่เรามีกิจกรรมทําบุญกับแฟนๆเนี่ยก็น่าจะสองสามปีได้แล้วครับเพราะว่าหลังจากนั้นมาก็ติดโควิดแล้ววัดก็ไม่อนุญ,ญาตให้การมีการรวมคนอะไรพวกนี้ครับผมวันนี้ก็เลยถือว่าเป็นเรื่องดีที่ปีนี้สามารถมาร่วมทําบุญได้ตั้งแต่ต้นปีกับแฟนๆเลยครับทานเก่าๆมันกลับมาเลยไหมครับพอเห็นแฟนๆมาร่วมตันใช่ดีใจดีใจมากๆเลยแล้วก็มีฟู้ดฟักกันด้วยแฟนๆก็ส่งกันมาเลยครับผม ขนมเยอะมากๆอาหารก็เยอะมากๆเหมือนกันให้กัรบมอบของให้้กับให้ชาวบ้านใช่ให้กับชาวบ้านด้วยครับผมก็ดีใจมากๆเลยเวลาแบบที่ได้แจกให้เขาครับผมแล้วเขาก็จะแบบอวยพรเรากลับมาด้วยนะหลายๆคนเลยครับแบบเนี่ยขอให้เจริญเจริญนะให้ที่เชี่ยวดังอะไรอย่างนี้เก็รู้สึกว่าแบบเป็นการแบบให้สิ่งกัและกันน่ารักมากๆเลย <c oughs> ก็อย่างแรกเลยใกล้เลยครับ <laughs> ใกล้ๆแล้วก็ด้วยความที่คุณแม่ก็เคยมาที่นี่บ,บอ่อยๆครับผมแล้วก็ก็น้อยที่จะมีวัดที่สามารถมีพื้นที่ให้กับแฟนๆได้มารวมตัวกันเยอะขนาดนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวัดที่น่ารักมากๆครับวันนี้เพื่อนเข้ามาใ่ไหมลุงักเชอรใช่มากันเยอะมากๆลงทะเบียนมาก,ก็ 5- ้าร้อหคนได้เลยครับค่ะแล้วังที่เราไม่ได้เแฟนคลับแล้วเมีการสัมผัเราย่งไรกันบา้างก็ ช่วงที่ผ่านมาจะเป็นการผ่านโซเชียลมีเดียครับผมคือด้วยความที่ตอนนี้โซเชียลมีเดียมันมีหลายแพลตฟอร์มมากๆแต่ละคนก็จะมีแบบช่องทางของตัวเองที่รู้สึกว่าอยากจะซับพอร์ตไม่ว่าจะเป็นช่องทางไหนก็ตามอะไอรพวกนี้ครับผมแล้วก็ที่ผ่านมาส่วนใหญ่เป็นเรื่องไลฟ์สตรีมมิ่งมากกว่ากิจกรรมทุกอย่างจะถูกจัดผ่านไลฟ์สตรีมมิ่งหมดเลยทีนี้พอมันเป็นการเจอแบบฟิสิกอลการเจอต่อหน้ามันก็จะเป็นแบบเป็นคนละฟิลนะมันจะมีความรู้สึกว่ามันจะมีความรู้สึกร่วมมากกว่าการที่เราทำไลฟ์สตรีมมิ่งนะ ใช่ใช้ได้เติมพลังใจเยอะมากๆได้มาเจอแฟนๆแล้วก็แบบเออเหมือนได้แลกเปลี่ยนเาเรียกว่าทำรู้สึกซึ่งกันและกันแล้วก็เวลาเห็นก็ดีใจว่าแบบเออมีคนที่ซัพพอร์ตเราเยอะมากๆเลยนะแล้วพิธีกรปีใหม่แล้ว,ลวก็ยังแบบเปิดช่องไปด้วยใช่ก็เปิดช่องใหม่ชื่อว่า Super Sid Channel ก็อันนี้เป็นเป็นที่ผมกับน้องสาวแล้วก็จะมีทีมเนี่ยที่คอยทําด้วยครับผมก็จะเกี่ยวกับตอนแรกเราตั้งใจว่าเหมือน การทํางานเรามีหลากหลายรูปแบบมากเลยเราอยากจะให้ทุกๆคนเนี่ยได้เห็นว่าเบื้องหลังการทํางานของเราแต่ละวันไปเจออะไรบ้างบางวันอาจจะเครียดบางวันอาจจะแบบสนุกเฮฮาอะไรเงี้ยครับผมก็อยากได้ให้ให้ได้ลองเห็นแล้วก็กาลังคิดอยู่ว่าอาจจะมีคอนเทนต์อื่นๆที่เพิ่มเติมเข้ามารวมทั้งพวกซิงเกิลใหม่ๆด้วยก็จะมาลงในช่องนี้ครับมีการอัปเดตแบบว่าการทางานทุกอย่างที่อยู่ในนี้เลยไหมคัใช่ใช่ครับผมก็จะได้เห็นเลยมุมมองอว่าแบบบางงานกว่าเราจะสร้างงาน ที่หนึ่งขึ้นมาเนี่ยผ่านโปรเซสอะไรบ้างหรือว่าเวลาเราไปเจอสถานการณ์ต่างๆแบบไอเดียที่เราใส่เข้าไปเนี่ยมันออกมาได้ยังไงอะไรเงี้ยก็จะได้เห็นกันครับก็จะเปิดวันนี้เลยไหมครับพี่ก็จริงตัวตัวช่องเนี่ยเปิดมาน่าจะช่วงก่อนปีใหม่นิดหนึ่งนิดหนึ่งครับผมแล้วก็ตอนนี้ลงมา2คลิปแล้วแต่ว่าจะเป็นคลิปของปีที่แล้วไงตอนนี้หลังจากนี้เราจะเริ่มแบบลงคลิปของปีใหม่ลวเพราะว่าก็เดี๋ยว เดือนหน้าเนี่ยก็จะมีตัวงานแฟนม้บันเกิดด้วยก็จะมีดีเทลว่าเอ้ยเราผ่านการทํางานอะไรมาบ้างไปถ่ายประชนระันไปไปปฏิทินไอ้ทัวร์อะไรวะ <laughs> ไปถ่ายปฏิทินประจําปีเป็นยังไงบ้างแต่ละลุกเนี่ยที่เราถ่ายออกมาคอนเซปต์ <c oughs> ที่ต้องการเสนอแฟนคลับเนี่ยคืออะไรก็ถูกใส่เข้ามาในดูอารบล็อนี้ด้วยครับมของแฟนมีบันเกิดเหรอครับด้วยที่ผ่านมาเนี่ยเราจัดมาในรูปแบบคอนเสิร์ตเลย ก็จะมีแบบมาร้องเพลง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 แต่ว่าทีเนี้ยพอเราได้มาเจอแฟนแฟแล้วเนี่ยเรารู้สึกว่าอยากมีแอคทิวิตี้ที่ทำรู่มกับแฟนแฟนแบบเยอะๆเลยครับผมเรารู้สึกว่าอ่ะเราไม่จัดในรูปแบบคอนเสิร์ตแล้วกันจัดเป็นรูปแบบแฟนมีตเลยมีแบบมีการร้องเพลงด้วยมีการโชว์ด้วยแต่ว่าก็จะมีเขาเรียกว่ากิจกรรมแล้วก็มีทั้งในในในส่วนช่วงการโชว์รวมทั้งหลังการโชว์ด้วยครับผมแล้วก็ระหว่างวันด้วยก็จะใส่มาเยอะๆเลยครับ เต็มวันเลยคพี่พวันเต็มวันก็ด้วยด้วยความที่เราอยากจะแบบต้องบอกว่ามีเวลาล่วมกับแฟนๆเยอะๆรวมทั้งกระจายความเสี่ยงด้วยกระจายความน่าจะเป็นไม่ไดว่าแบบแฟนๆถ้าเราเหมือนเราจัดรอบเดียวนี้แฟนๆที่มาเล่นกิจกรรมกับเราก็น้อยไงเรู้สึกว่างั้นจัดสองรอบแล้วกันคนที่จะได้มาเล่นเกมกับเราเนี่ยจะได้เยอะเพิ่มมากขึ้นเลยับผมรวมทั้งเป็นเอฟฟต่างๆด้วยหรือว่ากิจกรรมหลังจากนั้นด้วยที่ได้ทําด้วยกันก็เลยรู้สึกว่าอาจจะ2สองรอบเต็มวันไปเลยแล้วแฟนๆเรามีทั่วโลกอ่ะ รู้สึกว่าแต่ละไทม์โซนก็เวลาไม่เหมือนกันก็เลยจัดแบบ2รอบไปเขาจะไปกระจายดูว่าอ่ะแต่ละไทม์โซนซื้อรอบไหนดีนะจะได้แบบไม่ต้องรบกวนการนอนเขาด้วยบางประเทศก็คือแบบตรงข้ามกับเราเนี่ยไม่ได้นอนเลยอยากอยากการเรียนี่ทติดเตเยอะได้ประสบการณ์ได้เรียนถูอะไรบ้างโอ้หก็ได้เยอะมากครับเพราะว่าแต่ละประเทศหรือว่าแต่ละศิลปินแต่ละโปรดิวเซอร์แต่ละบริษัทเนี่ยเขาก็จะมีวิธีการทํางานที่แตกต่างกันเราก็จะ สังเกตว่าอาวิธีไหนที่เหมาะกับเราวิธีไหนที่ไม่เหมาะกับเราอันไหนเราสามารถนํามาใช้ได้บ้างระบบการทํางานของเขาเป็นยังไงบ้างในอนาคตเนี่ยถ้าเราอยากจะทําเพลงแนวนี้ควรจะติดต่อใครอยากทําเพลงแนวนี้ควรจะติดต่อใครอะไรอย่างเี้ครับผมมีแ่าเถึงน้องกับอะไรเรื่องวันเกิดนี้แต่เดี๋ยวต้มีการไลฟ์ด้วยใช่จะมีมีมีไปไลฟ์สตรีมมิ่งด้วยครับผมก็ทั้งสองรอบเลยแฟนๆทั่วโลกก็สามารถดูได้ใช่เข้าดูได้อะไรสนิทไหน ก็ไปคือสามารถไปดูพวกดีเทลต่างๆนะครับผมได้ทางสุดพิเศษชาแนลเลยทั้งตัวเว็บไซต์ทั้งตัว Twitter IG Facebook ต่างๆก็จะมีข้อมูลดีเทลต่างๆลงไว้เรียบร้อยเลยครับผมอันจริงๆลืมสำหรับไปดูกันได้ไปดูได้แต่การจำกัดจำนวนคนไหครับว่าแต่ละรอบกี่คนหรือว่าอะไรอย่างงี้ถ้าถ้าที่ที่งานนะครับผมต้องจำกัดตามจำนวนที่นั่งอยู่แล้วครับแต่ว่าถ้าเป็นไลฟ์สตรีมมิ่งเนี่ยสามารถดูได้เรื่อยๆใช่ครับ จัดที่ยูเนียนพอยูเนียนมอลครับผมวันที่11กุมภาเนี้ครับเชิญพี่ๆทุกคนด้วยนะครับผม <laughs> อันเนี้ยเป็นอะไรที่ปรึกษากับทีมแล้วแล้วก็พยายามดูฟีดแบ็กจากแฟนๆครับคือ,อแฟนๆหลายๆคนก็บอกว่าเหมือนอยากใช้เวลากับเราเต็มที่อะเลยแบบเขาก็บอกว่าปีนี้ขอไม่มีเกสได้ไหมเพราะว่าเราไม่ได้เจอกันแบบอย่างเงี้ยมานานมากๆแล้วก็ขอแบบใช้เวลากับเราเต็มที่ไปเลยเลยก็คิดว่าอาจจะไม่มีเกสแต่ไม่แน่ใจว่าจะมีสะพายหรือเปล่าไม่รู้กันแล้วก็ ก็ดูพยายามแบบดูฟ exactly ีดแบ็กแล้วก็ดูว่ากิจกรรมเราจะสามารถปรับเปลี่ยนอะไรยังไงได้บ้างเพื่อเหมาะสมกับความต้องการของแฟนๆด้วยแล้วก็เหมาะสมกับไอเดียที่เราต้องการใส่เข้าไปด้วยครับผมก็เป็นการทำงานสองทางมีทิ้งต่างประเทศไหครับมีิ้งต่างประเทศแล้วครับก็เรื่อยๆเลยครับผมแต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเป็นแบบเป็นทางออแกนไนซ์เขาเชิญเราไปอย่างเดือนนี้ก็จะมีไปที่เกาหลีวันที่26-29นี้ครับผมเ็สองรอบเหมือนกันเดือนหน้าก็มีวันเกิดเรา แล้วก็เดือนมีนาก็อาจจะมีไปต่างประเทศอีกจะต้องรอติดตามว่ายังไงบ้างครับอ่บรอย่างระหว่างงานเพลงานละครเ่ยจะได้เจองานที่ได้ของปีนี้จริงๆงานในในปีนี้ครับผมจะค่อนข้างโฟกัสไปที่งานสแสดงเลยครับเพราะว่าก็ได้รับโอกาสที่ดีมากๆมาก็รู้สึกว่าอยากทําให้เต็มที่มากๆตอนนี้ก็ถ่ายช่องวันอยู่ครับเรื่องดักร้ายแล้วก็มีช่องเจ็ดอยู่ด้วยยบอกชื่อเรื่องไม่ได้แล้วก็หลังจากนั้นก็จะมีแบบซีรีส์ที่หัวพอเห็นบทุูบะอยากเล่นมากๆ ก็อยากให้เราติดตามคิดว่าท้าทายการแสดงมากๆหลายเรื่องเลยไปในภายในในปีนี้ครับส่วนเรื่องงานงานเพลงเนี่ยด้วยความที่ปีที่แล้วเรารู้สึกว่าเราทําเพลงมาปล่อยแล้วบางทีเราไปร้องเพลงประกอละครน่ะชนกันเยอะก็เลยแบบเหมือนงงๆ่ะตอนนี้เลยคือเราได้รับเพลงประกอละครมาเลยอยากให้ตัวเพลงเหล่านี้ทํางานก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยกลับไปทําเพลงตัวเองครับผมกไทนนคอนเิ์ปีนี้ค่อนข้างแบบกินกระแสเลยินกระแสหรอ กำลังฮิตกำลังฮิตคือด้วยด้วยความที่ทั้งตัวผมเองแล้วก็ฐานแฟนๆส่วนใหญ่เนี่ยอยู่ในช่วงใกล้ๆกันเลยรู้สึกว่าอยากอยากจัดธีมที่มันทําให้เราได้แบบย้อนนึกถึงความทรงจําอะไรเงี้ยได้แบบได้เขาเรียกว่าตั้งแต่เด็กจนโตมาเราผ่านอะไรมาบ้างก็เลยคิดว่าช่วงเวลาที่เหมาะอาจจะเป็นช่วงแบบ ปีนเป็น90 Y2K อะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เป็นช่วงท้บเกี่ยวประมาณ20ปีที่มันมีการเปลี่ยนผ่านทั้งแฟชั่นแล้วก็เปลี่ยนผ่านทั้งด้านเพลงเปลี่ยนผ่านทางด้านวัฒนธรรมหรือว่าเทคโนโลยีต่างๆที่เราได้เห็นกันก็คิดว่าน่าจะสนุกมากๆดนตรีก็ต้องเป็นยุคแบบว่า90ไหมคะเออเราติดตามขอลิขสิทธิ์ไปแล้วได้หรือเปล่าไม่รู้แต่วันนีแน่นอนค่ะได้มีได้มีมีมีจะได้มันๆกันครับแล้วอย่างช่วงที่ผ่านมาทำงานเยอะเรื่องสุขภาพใจเรามีเป็นยังไงบ้างก็ ค่อนข้างดีขึ้นครับก็ดีขึ้นเรื่อยๆมันก็ด้วยความที่ทาทั้งร่างกายทั้งใจมันต้องมันก็จะดีก้าวกระโดดก็ค่อนไ,ไม่ค่อยได้นะต้องค่อยๆแบบเติมเติมเติมไปเรื่อยๆช่วงนั้นที่เบร์นเอามาถ้าปัจจุบันเนี่ยก็เรียกว่าดีขึ้นมาก็ค่อนข้างเยอะมากๆแล้วครับผมตัวมีการจัดสรรเวลาจัดสรรการเลือกงานจัดสรรวิธีการทํางานที่เปลี่ยนไปพอเราเมเนจใหม่ปุ๊บมันก็เลยทําให้สาม,มารถรักษาสิ่งเหล่านี้ได้มากขึ้น ช่วงนี้ก็มีแบบแคสซาประการเฉยๆครับผมก็ไม่ได้ต้องไปถี่แล,ล้วก,ลททก็ตัวนี้นะครับผมอยู่ในช่วง post production ครับคือด้วยความที่มันมีการแบบเป็นสัตรแพทย์ทางทะเลไงก็จะมีเล่นกับปลาเล่นกับสิ่งมีชีวิตราลทั้ง c g ด้วยทีนี้นพอมันเล่นกับปลีหรือว่าต้องใช้ CG อ่ะมันงานเร่งมากไม่ได้ ต้องให้แบบทาง CG จีเขาไปทำค่อยๆทำค่อยๆทำค่อยๆ <c oughs> ทำ,ทำ,ทำ,ทำเพื่อให้งานออกมาเน,นี้ยนะครับผมเลยอาจจะแบบต้องรอเวลาหน่อยเอาจริงๆตอนนี้ก็คิดว่าอาจจะต้องเลื่อนไปอีกที่ว่าจะเป็นปีนี้ไหมล่ะก็อยากให้ออนภายในปีนี้นะครับเพราะว่าโปรเจกต์นี้ก็2ปีแล้วนะสิ <c oughs> ่งแผนโปรโ,ปรโปราตลาดจะไงบ้างครัสำหรับอันนี้ครับผมด้วยด้วยความที่เราได้รับการร่วมมือจากหลายประเทศนะครับผมทำให้ตัว PR ต่างๆเนี่ยก <mel> ็มาจากหลายประเทศเลยก็มีทีมที่คอยช่วยอยู่ครับแล้วก็เราก็มี Executive Producer ต่างประเทศเลยเขาก็จะคอยมอนิเตอร์ต่างๆให้อยู่แล้วคขอบคุณครับผมได้ก็ขอฝากผลงานนะครับละครเรื่องรักรายครับผมช่องวันอ๋อน่าจะช่วงมีนานี้แล้วก็มีที่ถ่ายทำอยู่ก็จะมีช่องเจครับผมคิดว่าน่าจะออนช่วงหลังกลางปีใบ แล้วก็เดี๋ยวจะมีซีรีส์มีละครอื่นๆที่ตามมาอีกก็ฝากติดตามกันด้ยวยครับผมงานเพลงก็มีงานมีเพลงประกอบละครนะครับก็รอรอประกาศครับผมขอบคุณครับอ๋อแล้วก็ขอฝากแฟนมิทติ้งนะครับผมมิวสิคเซสเบิร์ดเดย์แฟนมีดิ้งนะครับวันที่11กุมภาพันธ์นี้ครับผมที่ยูเนียนมอลล์ยูเนียนฮอลล์ครับก็จะมี2รอบด้วยกันก็เดี๋ยวจะเปิดขายบัตรเนี่ย15นี้ครับผมวันนี้เปิดขายบัตรตั้งแต่11บเอโมงเป็นต้นไปก็สามารถซื้อบัตรกันได้เลยทั้งแบบ ทั้ง Physical มาเจอหน้างานแล้วก็รวมทั้งเป็นออนไลน์ด้วยมีไลฟ์สตรีมมิ่งด้วยทั้ง2รอบเลยก็ฝากติดตามด้วยนะครับผม